ดี นั่งฟ้อนนั่งลำหาชุดที่ใส่บ่ได้ก็มี แต่ว่าใจ มากเลย <laughs> อันนี้คือความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นความพร้อมเพรียงของชุมชนหมู่ที่หนึ่งครับ ปีนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับงานประเพณีท่วมกันหลายบ้านครับ เพราะว่าเป็นพี่น้องทั้งบ้านหนองจอกกับมือนี้ครับ
ค่ะบ้านเมืองไทยด้วยนะคะวันนี้
บ้านเมืองไทยแล้วก็บ้านขวาวนะครับ ถือว่านะครับชุมชนใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับที่เจอกัน คนก็เลยบ่หลายคนเลย จะซี่แหละเนาะมันยังคนแข็งๆ <laughs> ปีหน้าเฮาที่มีฐานจุดที่ดอนเจ้าปูเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อ แห่อยู่นี่จูดอยู่นี่ครับปีหน้า นะครับซึ่งได้รับ อาการสนับสนุนงบประมาณจากทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทอง <laughs> เราเต็มถุงมาขอเงินซื้อเราเลยพะนะ ห้วยสุนทรได้ทองรัก สุนทรได้ทองรัก ยังหมู่สิบสามอยู่เด้อ รางวีรางวัลยังขาอยู่เด้อ
พิธีกรยังไม่ได้เลยค่ะพ่อ
เออ
พิธีกรยังไม่ได้นะคะคุณพ่อ
พิธีกรเมาจนข้อพึ่ง ยังว่าไหนยังพ่อบาทอยู่โอ้ย <laughs> นะครับจากช้า จะกลาย